ตรงที่เราจะไปเอานี่คือ
ตะ พี่ตาละครับ วันหนึ่งกี่รอบไปเอาเนี่ย
มันแล้วแต่ครับ <coughs> ถ้าเราได้
แล้วแต่บอก
คือมันต้องไปหาครับไม่ใช่เราไม่ได้ปลูกไว้เนาะ
ครับ
ขี่รถล้อหาตามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านฝูงไปคนรู้จักไป ถ้าว่ามันมี ไปถึงมันมีแปลงใหญ่เราก็ได้มาเยอะเราก็ได้แค่เอาเที่ยวเดียว
ครับ
ถ้าว่ามัน ไปเจอแปลงเล็กเอามาก่อนแล้วก็เย็นไปเอาอีกเงี้ยมันแล้วแต่วันละสองเที่ยววันละเที่ยวมันเป็นไปตามจำนวนคือเราคำนวณว่าและอีกอย่างหนึ่งถ้าเราเอามาเยอะมากเกินไป
อ๋อ ครับ
ใบตองก็จะเหี่ยวพอเหี่ยวแล้วพระเอกก็ไม่ค่อยกิน
อืมต้องเอาสดๆนะ
ครับ
ครับผม
แต่ก็น่าจะหมดวันนี้ไม่หมดก็เหลือน้อยแล้วสำหรับวันนี้
อ๋ออ๋อ
ครับเพราะว่า ผมตัด3 วันแล้วในนี้
อ๋อ
ครับผมเข้ามาตัดตรงนี้3 วันแล้ว
อันนี้ที่เราไปเอาเนี่ยต้องซื้อไหมหรือว่า
ไม่ครับของเพื่อนๆคือคนรู้จักบางเจ้าก็ต้องให้ตังค์เขาบ้างครับ
ของเพื่อนๆคนรู้ อ๋อ
เป็นบางเจ้า
เป็นบางเจ้า
แต่ว่าบางทีเขาก็ไม่ได้เรียกร้องหรอกอย่างเขาเป็นคนแก่เงี้ย
ครับ
ให้เขา200 300สินน้ำใจไปคือค่าหมากค่าพลูเนาะ
ครับผม
ครับก็ประมาณนั้น
อืม
ครับ
เมื่อคืนผมถามหน่อยได้ไหม ทำไม ที่ออกให้ออกไปพูดเมื่อคืนเนี่ยไม่เห็นตาละพูดเลยแต่มันสื่อมากเลยมันสื่อถึงความจริงใจ
ผมพูดไม่ออกถ้าเกี่ยวกับพระเอกผมจะพูดไม่ออก
อ๋อ เหรอฮะ
มันจะได้อยู่อย่างเดียวคือ มันตื้นตันอ่ะพูดง่ายๆว่ามันตื้นตันอยู่มันจุกอ่ะเข้าใจไหม
ครับ
มันจุกอยู่ในอกเราเนี่ย พูดไม่ออกถ้าเรื่องอื่นได้แต่ถ้าเกี่ยวกับพระเอก ไม่รู้เพราะอะไร
แล้วทำไมต้องก้มกราบ
ก็ด้วยพลังศรัทธาของผมครับ
อ๋อ
คือผมอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะท่านได้มีโอกาสได้หาอาหารให้ท่านก็คือ
ครับ
ชีวิตคนเราเนาะทำแล้วเกิดสุขมันก็โอเคไหม ถ้าทำแล้วเกิดทุกข์มันก็ไปไม่รอด
ครับ โอ
คือผม้ทำกับให้ ผมทำให้พระเอกเนี่ย ผมคือว่าผมทำแล้วผมมีความสุขเหนื่อยนะไม่ใช่ไม่เหนื่อย แต่มีความสุขถึงเหนื่อยแต่เราก็มีความสุขเหนื่อยๆไปเนี่ยไปจอดรถเอาอาหารลงให้ท่าน เห็นท่านยืนมองเราวีหูวีอะไรวูบวับวูบวับ <coughs> มันเหมือนอะไรอ่ะ นี่ก็เริ่มจะจุกแล้วเนี่ย
อืม
<coughs> ครับ เหมือนยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกมันสื่อมันตื้นตันมากกว่า
โอ
ครับนี่ก็ใช่แต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้จะมาตัดตรงนี้
้ ครับ
นี่ก็วันนั้นพาเจ้าเพียวมาที่กล่องมา
ครับ
นั่นหญ้าเนเปีย
โอ
หญ้าเนเปียคือหมายความว่า
้
แต่ผมต้องเข้าทางนู้นขออนุญาตเข้าสวนแปลงนี้ก็คนรู้จักกันเนี่ยผมมาตัดเอา
ครับ
ดูความยากง่ายของผมในการหาอาหารให้พระเอก
โอ้
ครับผมก็รถจอดไว้ตรงนู้นตัดแล้วก็แบกขึ้นไปใส่รถ
ครับ ครับ
ครับ เนี่ย นี่ก็คือว่ามีคนแก่บอกมันมีตรงนั้นนะตรงนี้นะต้นกล้วยใบตองพอได้อยู่ก็มาก็ไม่มีรถใครเข้ามามีรถผมคันเดียวนี่
อืม เออ
เลาะเข้ามาในเนี่ย
สุดยอดเลย
ครับ ก็หาอยู่เนี่ย เราจะตัดตรงเนี้ย แต่เดี๋ยวต้องไปกลับรถข้างหน้า
อืม
เนี่ยเราจะตัดตรงเนี้ย
ทำแบบนี้มานานหรือยังครับ หาอาหาร
ได้2 ปีแล้วครับเนี่ยตั้งแต่พระเอกมาอยู่ได้เดือนหนึ่ง
อ๋อเหรอ
พระเอกมาอยู่สระบุรีได้เดือนหนึ่งผมรู้ข่าวผมก็มากราบเยี่ยมชมบารมีท่านแล้วก็อาสาหาอาหารเนี่ยรอยผมนะ
อ๋อ
ที่ผมตัด
อ๋อ
ก็คือพอดีมีแปลงหญ้าพวกกันอยู่ข้างบ้านอยู่หน่อยนึงก็เลยอาสาถามว่าผมพอมีหญ้านีเปียอยู่หน่อยนึงเอามาให้พ่อเอกได้ไหม
ครับ
เขาก็ติดตามดูผมนะพ่อควันต้าจ่าหลงเขาก็ไปดูที่บ้านผมเขากลัวแบบใส่สารพิษ ใส่อาหารพ่อเอกมานะเพราะช่วงนั้นพ่อเอกก็หนีร้อนมาเพิ่งเย็นนะเนาะพูดง่ายๆหนีภัยมา
ครับ อืม
ก็ พอเขาไปเห็นเขาก็เกิดไว้เนื้อเชื่อใจว่าโอเค คนนี้ไว้ใจได้ก็เลย อนุญาตให้ผมได้หา จนถึงทุกวันนี้แหละครับ
อืม ครับ สุดยอดเลย
โหดไหม วิธีการหาอาหารของผมโหดไหมเนี่ย
โอ้สุดยอดเลย
ทั้งหมดเลยเนี่ย
ครับผม
ผมมาตัดเอาตรงเนี้ย
โอ้โหโอ้โห
โหดวิธีหาอาหารของผม
นี่ฮะ
รถคันนี้คูณผมมาก สมบัติพ่อแม่นะเนี่ย ตั้งแต่30 ปีที่แล้วอ่ะแต่ปี31 32อ่ะรถคันนี้
เออ
สมบัติพ่อแม่ทิ้งไว้ให้
ครับ ทนมากเลยเนาะ
หาอาหารให้พ่อเอกอยู่คันเดียวนี่แหละบางครั้งก็รถพี่ตั้มคันอีซูซุนะ
ครับ
เปลี่ยนกันบางทีผมมีธุระ จำเป็นที่จะต้องหยุดก็ขออนุญาตท่านประธานขอหยุด วันสองวันก็ให้พี่ตั้มให้ลูกชายพี่ตั้มดูแลแทน เรื่องอาหาร หญ้าเนเปียก็หมดไปแล้วนี่ก็เหลือ เปียต้นกล้วยใบตองเลยก็พอได้กินไป
อืม ว้าด
นี่ครับ
สุดยอดเลย
คือ
ถือว่าหนักเอาการในการหาการทำตัดกล้วยการ
คน ครับ
หาหญ้าเนี่ย
เขา คนเขาไม่รู้ก็ไม่รู้ว่าผม <laughs> กว่าจะได้แต่ละ โอเค แล้ว
ให้นั่งกดแล้วถ่าย
อ๋อ นี่ครับเรามาถึงสวน มาถึงป่าแล้วนะครับที่จะมาตัดเนาะ กล้วยไปป้อนพ่อเอกนะตัดใบกล้วย นะ มาลองจัดใบกล้วยนะครับ กับพ่อราดูว่าเป็นยังไง
เหนื่อยไหม
หนักเอาการอยู่นะ
อืม
ไปถึง เยอะๆเนี่ย ก็ ใช้เวลาในการ ครับ คนครับก็ ตอนนี้ มาอยู่ที่นี่หลายเดือนก็ได้มีโอกาสได้มากับพ่อระนะครับมาลงพื้นที่ในการ หาอาหารให้กับพ่อพาย ก็ถือว่าเป็นงานที่หนักเอาการอยู่ แต่ต้องทำด้วยใจรักจริงๆนะครับ เพราะว่าแต่ละที่ ที่ไปเนี่ยนะฮะ กล้วยป่าที่เราเอาไปเนี่ยคือเอาเฉพาะใบนะครับ ต้นพ่อจะไม่กินนะครับ กินเฉพาะใบ แล้วก็พื้นที่ที่เราไปเอา สภาพนะการเข้าไปเนี่ยนะเป็นป่าเนาะอย่างที่เห็นเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ขรุขระแล้วก็ ลำบากเอาการอยู่ แต่พ่อระก็ทำด้วยความศรัทธาและความรักนะครับ ถึงได้ทำวันหนึ่งก็2เที่ยว3เที่ยวก็แล้วแต่ นะครับตะเวนค้นหานะครับใบกล้วย หญ้าต่างๆเพื่อเอาไปให้กับพ่อพายได้กินกัน นะครับ เห็นพ่อราบอกว่าถ้าเป็นต้นลำต้นเนี่ยจะขมนะพ่อพายไม่กินแต่กินเฉพาะใบ เอานี่ฮะทุกคนครับ สุดยอดมาก
ต้นสองใบสามใบก็ต้องเอา
อืม
สะสม ต้นหนึ่งได้สองก้านสามใบก็ต้องเอา สีเหลืองมากก็เอา
ค่อนข้างรกนะครับเป็นมีเครือมีเถาวัลย์ ล้อมรอบอยู่ ใบกล้วยป่า
นี่เอาน้ำกินเหรอครับ นั่นน้ำมันทำเนี่ย เอาแค่นี้ก่อนลูก เอาไปสำรองไว้
ไปสำรองไว้ แต่ถ้ากล้วยป่าลำต้นเนี่ย พ่อพายไม่กินใช่ไหมฮะ
มันขมครับท่านก็กินอยู่แต่มัน
มันขม
ท่านไม่ค่อยกินพูดง่ายๆกินอยู่แต่กินไม่มาก
ขม อืม ครับ
และอีกอย่างหนึ่งเราตัดไปเนี่ย เราต้องคำนึงถึง เจ้าหน้าที่ควาน ถ้าท่านกินไม่หมด
ครับ
มันก็เป็นภาระหน้าที่ของควาน
ที่ต้องเก็บ
ต้องขนทิ้ง
อืม
คือต้องเข้าใจช่วยกันแบบนี้ครับ
ครับผม
คือว่าช่วยกันหลายๆทาง
ครับผม
คือเราจะเอาไปเยอะ
ครับก็เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้ครับวันนี้พาทุกคนไปดูการ ทำงานการหาอาหารของ พ่อวีระนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะวันนี้ อีกหนึ่งเที่ยวนะครับมาหนึ่งเที่ยวสองเที่ยวสามเที่ยววิ่งหาอาหารให้กับพ่อพายเอกชัย นะฮะก็ไม่ใช่ง่ายเลยกว่าจะได้ มานะครับพอต้องไปหาตามร่องห้วยร่องเขา ตามลำคลองตามถนนหนทางตามทุ่งนาต่างๆแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งด้วยนะครับก็ทำให้การค้นหาก็นะ ค่อนข้างลำบากนะครับ เอานี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับศูนย์ช้างทองคำ สวัสดีครับ